สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผมชนะศรีมาลาครับ
สวัสดีค่ะ น้องพฤกษาเด็กหญิงกนกพลอยบุญประกอบ เป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยามประจำจังหวัดชุมพรค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับน้องพฤกษา จะนำท่านผู้ชมมาที่ตำบลปะโต๊ะอำเภอปะโต๊ะจังหวัดชุมพร เพื่อที่จะมาทำความรู้จักกับอาหารพื้นบ้านของชาวอำเภอปะโต๊ะ ซึ่งถือว่าเกิดจากการนำผลผลิตของพืชพันธุ์ตามธรรมชาติมาปรับประยุกต์ด้วยภูมิปัญญาของท้องถิ่น กลายเป็นอาหารเลิศรสนะครับที่ขึ้นชื่อและผมต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าถ้าเกิดใครได้ชิมลิ้มรสเมนูนี้จะเป็นที่ติดใจกันทุกคนเลยครับ
แล้วอาหารที่ว่านี้คืออะไรเหรอคะลุงชนะ
น้องพฤกษาอยากรู้แล้วล่ะสินะครับว่าเมนูวันนี้เป็นอะไรวันนี้ท่านผู้ชมครับเรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะซึ่งถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ร่วมรายการอยู่นะครับเราจะได้มาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญท่านนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องให้แขกรับเชิญนะฮะ ได้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีครับผมสมหมายพรามนาเวศนะครับอยู่ที่อำเภอปะโต๊ะครับ
คุณตาคะ อาหารที่เกิดจากการนำผลผลิตของพืชพันธุ์ธรรมชาติ มาเป็นส่วนผสมสำคัญ และกลายเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของชาวพะโต๊ะ ตามที่ลุงชนะพูดถึง นั่นคืออะไรเหรอคะ
แกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนกับหมูสามชั้นครับ
ครับทีนี้คุณลุงช่วยเล่าเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมนะฮะแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนกับหมูสามชั้นเนี่ยของชาวอำเภอปะโต๊ะนะครับกลายเป็นอาหารประจำถิ่นได้อย่างไรครับ
ครับเมื่อก่อนเขาไปทำแร่หรือว่า ไปร่อนแร่แล้วก็ตัดหวายเขาก็ใช้แกงส้มนะครับหมูเขาก็ รวนไปหรือว่าคล้อง
อ๋อ
นะครับไปทำที่บนป่าปลายคลองอะไรที่ร่อนแร่เขาเขาก็แกงส้มหยวกกับหมูสามชั้น
ครับ ครับ
เพราะถ้าหมูหน้าแดงนี่ถ้าเรารวนไปมันอาจจะแข็ง
อ๋อครับ
แต่ถ้าหมูสามชั้นมันมันพอแกงแล้วมันจะนวล
ครับ
ตอนหลังเราก็มาดัดแปลงว่าเออ
อืม
อำเภอปะโต๊ะเรามีหยวกเยอะ
ครับ
กล้วยป่าเราก็ใช้หยวกกล้วย ป่าเนี่ยครับแกงกับหมูสามชั้น คือเป็นที่อำเภอปะโต๊ะที่เดียวนะครับที่แกงส้มหยวกและตัดเป็นแว่น
ครับ
เราจะไม่ผ่าเหมือนที่อื่น เราจะตัดเป็นแว่นเป็นแว่น และเป็นจุดเด่นของอำเภอปะโต๊ะทุกที่ครับถ้าแกงส้มที่อำเภอปะโต๊ะแกงส้มหยวกก็จะตัดเป็นแว่นครับ
ค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นการนำพืชพันธุ์ผลผลิต
ครับ
ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาปรุงแต่งด้วยรสชาติที่ถูกปาก จนกลายเป็นอาหารประจำถิ่นที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนกับหมูสามชั้น มีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะ
จุดเด่นของอำเภอปะโต๊ะนี่เราใช้ ตัดเป็นแว่นนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ผ่าหยวกเหมือนที่อื่น
ครับ
ค่ะ
เราใช้เป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็แกงทั้งแว่นเลย
ค่ะ
อืมครับ
ครับและก็หยวกนี่เราก็ใช้ที่มันชอบยอดที่ต้นยังไม่แก่
อืม ค่ะ
อืม
นะครับมันจะอ่อนและมันจะมีรสหวาน
อืม แหมน้องศึกษาได้ฟังนะในส่วนของคุณลุงสมหมายเนี่ยได้เล่าให้ฟังเนี่ย ท้องร้องเลยนะรู้สึกหิวขึ้นมาเลยนะนะฮะถ้าบรรยากาศอย่างนี้ตอนนี้เวลาใกล้เที่ยงก็ด้วยถ้าเราได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งมาทานกับแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนกับหมูสามชั้นนะครับก็คงจะดีใช่ไหมน้องศึกษา
ค่ะ
ว่าแต่วันนี้เนี่ยทางคุณลุงสมหมายพอที่จะสาธิตวิธีการขั้นตอนนะในส่วนของกระบวนการทำแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนกับหมูสามชั้นให้พวกเราดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
น้องศึกษางั้นเราพาท่านผู้ชมไปชมวิธีขั้นตอนการทำแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนจากหมูสามชั้นกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ
คุณตาคะ แล้ววัตถุดิบในการทำมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีส้มครับมีส้มจี๊ด
เป็นไงน้องศึกษาได้เห็นหน้าตาของแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนกับหมูสามชั้นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ดูไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แถมยังดูน่ารับประทานอีกด้วยค่ะ น้องปรึกษาขอชิมเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะได้ชิมแน่นอนได้ลองอย่างแน่นอนนะสำหรับแกงเมนูนี้แต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะต้องการที่จะทราบข้อมูลรายละเอียดนะครับในเรื่องของเมนูเด็ดเหล่านี้ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ คุณตาสมหมายพรามนาเวศ หรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด แปด หนึ่งแปดเก้าหก ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับน้องพฤกษานะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับมาพบกับผมชนะศรีมาลาครับ
สวัสดีค่ะ น้องพฤกษาเด็กหญิงกนกพลอยบุญประกอบ เป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยามประจำจังหวัดชุมพรค่ะ
วันนี้ผมและน้องพฤกษาจะพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลทะเลซับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรซึ่งถือว่าเป็นพื้นอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่มีผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อ โดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนหมอนทองนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมครับก่อนที่ท่านจะได้ไปพบกับเหตุการณ์วันนี้เราไม่ได้นำท่านผู้ชมมาชิมทุเรียนหมอนทองสุกๆกันนะครับแต่เราจะมีทีเด็ดมากกว่านั้นใช่ไหมครับน้องพฤกษา
ค่ะ ใช่ค่ะลุงชนะ เด็ดแน่นอนเลยค่ะ เพราะที่เราทราบมา ที่นี่เขาสามารถนำทุเรียนหมอนทอง มาทำเป็นเมนูอาหาร กินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ แล้วจะเป็นเมนูอะไรนั้น เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่นั่งข้างๆน้องพฤกษากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นท่านผู้ชมครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญท่านนี้ก็ขออนุญาตที่จะให้ท่านแนะนำตัวก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จันตนานามกรนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของตำบลทะเลซับชุมชนบ้านทะเลซับนะคะ
จริงไหมคะ ที่เราสามารถนำทุเรียนหมอนทอง มาทำเป็นเมนูอาหารรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆด้วยอะค่ะ
จริงค่ะลูก
อืมค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับน้องปรึกษานะครับเราจะเห็นว่านี่ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมาทำเป็นอาหารขึ้นอยู่ในสำรับกับข้าวได้ทีนี้อยากจะให้ทางพี่จันตนาเนี่ยได้บอกถึงที่มาที่ไปของการทำเมนู แกงส้มทุเรียนกับกุ้งครับ
ค่ะ ชุมชนบ้านทะเลซับของเรานะคะ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะคะ จริงๆแล้วที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตภาคการเกษตรของตำบลทะเลซับเราก็แปรรูปทุเรียนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราได้มาคิดเป็นเมนูหลัก เป็นอาหารพื้นถิ่น เป็นอาหารเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านทะเลซับก็คือแกงส้มทุเรียนกับกุ้ง ค่ะ
ค่ะ น้องพฤกษาอยากจะทราบว่าแกงส้มทุเรียนกับกุ้งเนี่ยค่ะ มีอัตลักษณ์โดดเด่นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วแกงส้มทุเรียนกับกุ้งเลยค่ะทุเรียนที่เรานำมา แกงส้มทุเรียนก็เป็นทุเรียนที่มีแก่จัดและรสชาติทั้งมัน
อืม
แล้ว เด็ดในเรื่องของความหวานในในเนื้อทุเรียนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณแม่ได้เอาเนื้อทุเรียนเนี่ยมาแปรรูปเป็นแกงส้มทุเรียนกับกุ้งในเรื่องรสชาติมันก็จะใช้ส้มจี๊ด
อืมค่ะ
นะคะจริงๆแล้วที่อื่นจะใช้มะขามแต่ที่นี่เป็นเมนูหลักเลยเอาส้มจี๊ดเป็น
อืมค่ะ
ส้มพื้นถิ่นในท้องที่ซึ่งหาได้ง่ายนำมาแกงส้มทุเรียนกับกุ้งเพื่อผสมเล็กน้อยเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ๋อน้องศึกษานะฮะฟังทางพี่จินตนาบอกมาเนี่ยเราอยากจะเห็นหน้าเห็นตาเห็นสีสันรสชาติของแกงส้มทุเรียนกับกุ้งกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดีเลยค่ะ น้องพฤกษาอดใจรอไม่ไหวแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เป็นไงน้องปรึกษาสำหรับเมนูเด็ดในวันนี้แกงส้มทุเรียนกับกุ้งสด
สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แถมยังหอมมากๆเลยค่ะ น้องพฤกษาขอรับประทานก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะน้องปรึกษาได้รับประทานแน่นอนนะครับแต่ ก่อนที่เราจะรับประทานกันเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะทราบ นะว่าขั้นตอนการผลิตหรือว่าอยากจะมาลิ้มลองเมนูพิเศษเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ คุณป้าจันตนา นามกร หมู่สี่ ตำบลทะเลซับ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร หรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สอง หก แปด สอง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราทั้งสองนะก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายบายไปเราไปรับประทานกันบายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมชนะศรีมาลาครับ
สวัสดีค่ะ น้องพฤกษาเด็กหญิงกนกพลอยบุญประกอบ เป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยามประจำจังหวัดชุมพรค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและน้องพฤกษาพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยผักพืชและก็ผลไม้ และในวันนี้ท่านผู้ชมครับพวกเราทั้งสองจะพาท่านผู้ชมมาดูการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยเล็บมือนางที่ถือว่าแปลก แหวกแนวหนึ่งเดียวในจังหวัดชุมพรครับ
เอ แล้วเขาเอากล้วยเล็บมือนางมาแปรรูปเป็นอะไรเหรอคะ
โอ้โหอยากจะรู้แล้วสิว่าเขาสามารถแปรรูปอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
นอกจากเราเห็นว่าเป็นกล้วยธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่จะนำเรื่องเล่าในการแปรรูปกล้วยเล็บมือนางนะให้พวกเราได้ทราบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะต้องขออนุญาตให้ท่านได้แนะนำตัวนะฮะกับท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจักรพงษ์เจียนเจริญนะครับ เป็นเจ้าของกิจการซึ่งแปรรูปกล้วยเล็บมือนางนี้นะครับ รวมไปถึงเป็นประธานเครือข่ายโอท็อปท่าแซะ เป็นเหรัญญิกของจังหวัดชุมพรนะครับ
กล้วยเล็บมือนางที่น้องพฤกษาเคยเห็นมา ส่วนใหญ่เขาก็จะนำไปทำเป็นกล้วยตาก กล้วยอบน้ำผึ้ง หรือไม่ก็กล้วยกวนค่ะ นึกไม่ออกเลยว่าจะนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้อีกเหรอคะ
ที่ตำบลเรานี้นะครับ ได้มีการนำกล้วยเล็บมือนางมาแปรรูปเป็นกล้วยเล็บมือนางอบชุบแป้งทอด ซึ่งทำให้มีรสชาติหอม หวาน แล้วก็มัน แล้วก็เก็บรักษาได้ยาวนานมากกว่าเก่าครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยน้องภาษาเห็นไหม นั้นดังนั้นเนี่ยก็อยากจะถามนิดนึงว่าในส่วนของที่มาของเมนูนี้นะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมันมีความแตกต่างกับการนะทำในเรื่องของการแปรรูปกล้วยและมือนางนะจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอย่างไรบ้างครับ
ที่มาที่ไปนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี้ยทางทางทางร้านเราเนี่ยได้ทำการอบกล้วยเล็บมือนางขึ้นมานะครับ แล้วก็มันเป็นกล้วยที่เอ่อเหี่ยวมากไป
อ๋อ
มีลักษณะแข็ง
ครับ ครับ
เราก็เลยนำมาคิดดัดแปลง โดยการเอามาชุบแป้งแล้วก็ทอด
อ๋อ
แต่เนื่องจากทำทีแรก แป้งเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เลยมีการสนับสนุนจากกรมวิทยาศาสตร์บริการมาช่วยกันสนับสนุน
ครับ
เพื่อคิดค้นสูตรแป้งขึ้นมา
อื
สูตรแป้งของเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดชุมพรเหมือนกันครับ
ม
ที่มีสูตรแป้งสูตรนี้
ครับ อืม
โดยอาศัยการเอากล้วยเล็บมือนางดิบมาทำเป็นแป้งครับ
ครับ
น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วกล้วยเล็บมือนางอบชุบแป้งทอด มีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างไรบ้างคะ
เอกลักษณ์โดดเด่นของกล้วยเล็บมือนางชุบแป้งทอดนี้นะครับ หนึ่งคือเก็บรักษาไว้ได้นาน สองจะมีลักษณะหอมหวานมัน แล้วก็กรอบครับผม
นั่นคืออัตลักษณ์น้องศึกษานะนะอยากจะชมแล้วสินะฮะว่าในส่วนของกระบวนการนะครับที่ทางคุณจักรพงศ์เนี่ยจะพาเราไปดูการแปรรูปนะครับ
ดีเลยค่ะ น้องปรึกษาอดใจเราไม่ไหวแล้ว งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ได้สิครับ ทางเราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้น้องพฤกษาได้ชมเรียบร้อยแล้วครับ ไปกันเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะ
เอาแล้วน้องศึกษาแน่เราจะมาดูละทีนี้การสาธิตการทำกล้วยเล็บมืออบกันแล้วนะเมนูที่ทางนะคุณพี่ได้บอกเมื่อกี้ทีนี้อยากจะรู้ว่าอยากจะถามท่านนิดหนึ่งว่าวัสดุเนี่ยที่เรามานำนำทำเป็นแป้งเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
วัสดุที่เรานำทำเป็นแป้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ เป็นแป้งสาลี่นะครับ
ครับ
แป้งสาลี่ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน
ครับ แป้งมัน
ตัวนี้เป็นผงฟู ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวหลักเลย คือแป้งกล้วย
เป็นไงน้องศึกษากล้วยเล็บมือนางอบชุบแป้งทอดหน้าตาสีสันเป็นยังไงครับ
สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมหอมน้องปรึกษาขอชิมสักชิ้นได้ไหมคะ
อ๋อ ไม่ยังไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวได้ชิมอย่างแน่นอนน้องปรึกษานะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะอยากจะ มีข้อมูลรายละเอียดนะครับของดีๆคู่กับจังหวัดชุมพรในขณะนี้เนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่คุณลุงจักรพงษ์เจียนเจริญ หรือโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและน้องปรึกษาขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ไปเราไปกินกล้วยเล็บมือนาง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผมชนะศรีมาลาครับ
สวัสดีค่ะ น้องพฤกษาเด็กหญิงกนกพลอยบุญประกอบ เป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยามประจำจังหวัดชุมพรค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและน้องพฤกษาจะพาท่านผู้ชมมาที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพรซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรณสถานที่แห่งนี้เราภูมิใจที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างพืชกับสัตว์ได้อย่างลงตัวจนเกิดมูลค่าเพิ่มอย่างไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับ
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ลุงชนะ ว่าแต่ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้คืออะไรหรอคะ
น้องพฤกษาครับผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจนำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้เนี่ยเรานำมาฝากคอกาแฟโดยเฉพาะแต่จะเป็นกาแฟสูตรพิเศษอย่างไรนั้นต้องมาติดตามกับแขกรับเชิญของเราซึ่งในขณะนี้ได้นั่งอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องให้แขกรับเชิญของเราได้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปราณปิยาสุขศรี เจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการพัฒนาสวนพระองค์จังหวัดชุมพรค่ะ
ฟังลุงชนะพูดมาซะยืดยาวเลยค่ะ ทำให้น้องพฤกษายิ่งอยากจะรู้ว่ากาแฟสูตรพิเศษที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างผลผลิตของสัตว์และพืชที่ว่านี้คือกาแฟอะไรเหรอคะ
คือกาแฟขี้ชะมดค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและทีนี้เนี่ยเราทุกคนอยากจะทราบแล้วล่ะครับก็ที่มาที่ไปและประวัติความเป็นมาของโครงการแห่งนี้นะครับและทำไมต้องเป็นกาแฟขี้ชะมดด้วยล่ะครับทำไมไม่เป็นกาแฟขี้นกขี้แพะขี้ค้างคาวนะครับอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ กาแฟขี้ชะมดที่โครงการพัฒนาสวนพระองค์จังหวัดชุมพรนะคะ ก็คือเกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพค่ะ พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริให้ทางโครงการพัฒนาสวนพระองค์และกรมอุทยานร่วมกันศึกษาและเลี้ยงไว้เพื่อทำการขยายพันธุ์และทดลองให้ชะมดกินกาแฟ
ค่ะ
ในโครงการสวนพระองค์ของเรานี้นะคะ มีทั้งชะมดเช็ด
อ๋อ
และอีเห็นตัวที่ผลิตกาแฟ เดี๋ยวอีกสักครู่จะพาลุงชนะและน้องพฤกษาเข้าไปชมในสถานที่จริงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ โครงการพัฒนาสวนพระองค์ของเรานี้นะคะ ได้ทำการเลี้ยงทั้งสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ไว้ เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพค่ะ
แล้วกาแฟขี้ชะมดมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
กาแฟขี้ชะมดมีจุดเด่นก็คือจากเม็ดกาแฟทั่วไปที่มูลค่าไม่กี่ร้อยบาทนะคะ ในกาแฟที่เรารับประทานกันก็คือแก้วละ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท จนถึง ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเรานำมาให้ชะมดกิน มันจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกาแฟ กลายเป็นกาแฟขี้ชะมดที่มีรสชาติละมุนและนุ่มและก็อร่อยไม่เหมือนใครค่ะ
ค่ะ
ครับนั่นคือจุดเด่นนะน้องปรึกษานะเชื่อเหลือเกินว่าในขณะนี้หลายคนเนี่ยนะครับอยากจะทราบอยากจะเห็นหน้าค่าตาและวิธีการกระบวนการผลิตกาแฟขี้ชะมดกันแล้วนะครับรบกวนว่าในส่วนของทีมงานเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะพาเราไปชมถึงวิธีการขั้นตอนกระบวนการผลิตกาแฟขี้ชะมดครับ
พร้อมค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ดีเลยค่ะ น้องปรึกษาอยากจะชมแล้วค่ะ
ค่ะงั้นก็เชิญค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เราก็ได้เดินทางเข้ามาถึงโรงเลี้ยงชะมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันนะคะว่าน้องชะมดเราอยู่ยังไงนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ่าไปกันเลยครับ
เลยค่ะ
นี่รอลุ้นแล้วนะฮะน้องอุตสา
เชิญค่ะน้องพุทธาเชิญนะคะ
นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศว่าน้องชะมดนะครับที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยในเรื่องของการผสมผสานในสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ใช่ไหมคะน้องชะมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะคะเราจะ
เป็นไงน้องปรึกษาเราได้ไปชมวิธีการขั้นตอนนะในการผลิตกาแฟและการเลี้ยงน้องชะมดเป็นไงบ้างครับ
น่าทึ่งมากเลยนะคะ
อือฮึ
เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวของกาแฟ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพร และชะมดที่เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ
ใช่ครับน้องปรึกษามันเป็นการผสมที่อย่างลงตัวระหว่างพืชกับสัตว์และอยากจะบอกว่าเป็นของดีหนึ่งเดียวในจังหวัดชุมพรกันเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่ไหนครับคุณเป๊ปซี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สาม หรือว่าไปติดตามในเพจโครงการพัฒนาสวนพระองค์จังหวัดชุมพรและ Facebook ได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและน้องปรึกษารวมถึงคุณเป๊ปซี่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย